สวัสดีครับครูเก่งกันศักดิ์โกศลศักดิ์นะครับ พบกับครูเก่งนะฮะกับกิจกรรม IT ครูเก่งนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะจะเปลี่ยนภาพการ์ตูนธรรมดาธรรมดาแบบนี้ให้เป็นภาพแอนิเมชันเคลื่อนไหวได้แบบ นี้ น่าสนใจใช่ไหมครับ ภาพวาดธรรมดาธรรมดาให้เป็นภาพการ์ตูนเคลื่อนไหว หรือว่าเป็นแอนิเมชันได้ยังไง เดี๋ยวเราไปพบกันเลยครับ ขั้นตอนแรกของการทำกิจกรรมนะครับ อันดับแรกเลยเด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์ในการวาดภาพนะฮะ อย่างเช่นตัวกระดาษหรือว่าตัวดินสอสีอะไรต่างๆ ที่เด็กๆมีอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็วาดรูปคนหรือรูปตัวละครหรือตัวสัตว์อะไรต่างๆ ก็ได้ที่มีลักษณะท่าทางในการยืน มีมือมีเท้าองค์ประกอบของร่างกายที่มันชัดเจนนิดนึงนะฮะ ถึงจะทำกิจกรรมได้ ดังตัวอย่างของครูเก่งวาดมา2แบบนะครับ แบบแรกก็จะเป็นตัวแบบนี้เลย ตัวคนนะฮะ แบบนี้นะครับ แบบที่2จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เลยนะฮะ เจ้าหมูนะฮะ ช่วงนี้หมูแพงก็ต้องวาดหมูหน่อยนะฮะ หลังจากที่เด็กๆวาดภาพนะครับ ทุกคนก็ต้องมีอุปกรณ์เทคโนโลยีในการทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นตัวโทรศัพท์มือถือiPad หรือแท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก หรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอะไรก็ได้นะครับ ที่มีระบบอินเทอร์เน็ตในการใช้งานนะฮะ เพราะว่าเราจะใช้งานผ่านตัวเว็บไซต์ในระบบอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับผม เดี๋ยวคุณครูเก่งจะทำการทดลองนะฮะ สาธิตวิธีการทำกิจกรรม ว่าเอ๊ะ เราจะเอารูปภาพของเราเนี่ยไปทำให้มันเป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวได้ยังไง วันนี้มีขั้นตอนที่มันง่ายมาก ง่ายนิดเดียวเด็กๆสามารถทำด้วยตัวเองก็ได้ หรือจะทำร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ กับผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านในช่วงวันหยุดนี้ก็ได้นะครับผม ครูเก่งจะใช้งานจากตัว iPad นะครับ ซึ่งก็เข้าใช้งานที่ระบบอินเทอร์เน็ตได้เลย เด็กๆสามารถ search หานะครับ ลิงก์นะครับที่ชื่อว่า Sketch Meta Demo Lab นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวคุณครูเก่งจะลองสาธิตให้ดูนะฮะ อันดับแรกเข้ามาที่เบราว์เซอร์ก่อนปึ๊บ เก่งเข้าใช้งานตัวนี้ Safari นะฮะ แล้วก็ search หานะครับ ตัวที่เขียนว่า Sketch S K E T E H Meta M E นี่มาแล้วนะฮะ ตัวที่อยู่ข้างล่าง Sketch Meta Demo Lab ตัวนี้นะครับ เด็กๆก็กดคลิกเข้าไปเลยนะฮะ หลังจากที่คลิกเข้ามาแล้วตัวเว็บไซต์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันด้านบนสุดเลยนะครับ เด็กๆ อันด้านบนสุดที่เขียนว่า Animate Drawing ตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ หน้าเว็บไซต์เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวเห็นไหม ตัวตรงนี้เขาก็จะมีตัวอย่างที่เด็กๆสามารถที่จะดูตามขั้นตอนเขาได้ก่อนว่าเด็กๆจะทำงานยังไงนะครับ แล้วก็ตัวโปรแกรมเนี่ยเขาใช้งานยังไง มีประมาณ 4 ขั้นตอนนะฮะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลย ขั้นตอนที่1นะครับ ก็กด accept ก่อนตัวข้างล่างเห็นไหมฮะ ตัวนี้กดเข้าไปปุ๊บ หลังจากที่กด accept เข้าไปแล้วเนี่ยก็กดคำว่า get start นะครับพอ get start เสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปภาพเข้าไป ก็จะทำการถ่ายรูปเข้าไปในตัวอุปกรณ์ของเราก่อนนะฮะ หลังจากที่คุณครูเก่งเนี่ยถ่ายรูปเข้าไปแล้วนะครับ ก็กดใช้งานนะครับ กดใช้งานแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปภาพที่เราถ่ายมานะครับ แล้วก็กด next ทีนี้นะฮะตัวโปรแกรมเนี่ยเขาก็จะสแกนแบบนี้เลย สแกนเพื่อหานะครับรูปภาพของเรานะฮะให้เจอ ทีนี้เราก็กดคำว่า agree ตรงนี้นิดนึง พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ เครื่องเนี่ยก็จะ พอกดเข้ามาปุ๊บนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ crop size นะฮะ crop เฉพาะส่วนที่เป็นตัวการ์ตูนของเรา หลังจากที่ใช้ปุ๊บก็กด next ไป เครื่องก็จะสแกนแบบนี้เลย กด next เข้าไปเสร็จแล้วตรงนี้นะฮะมีทั้งดินสอ มีทั้งยางลบนะฮะให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขรูปภาพของเรา ถ้าสมมุติว่าโปรแกรมเนี่ยเขาสแกนหารูปภาพเราไม่เจอเนาะเราก็สามารถที่จะแก้ไขในส่วนตรงนี้ได้อย่างเช่นตัวอย่างของครูเก่งเนี่ย เขาสแกนหาครบเสร็จหมดแล้ว นะครับเขาสแกนหาตัวการ์ตูนของครูเก่งได้หมดครูเก่งก็กด next ไปเลยนะฮะกด next เสร็จปุ๊บขั้นตอนนี้สำคัญนะฮะให้ดูดีๆว่าตัว เด็กๆตัว point หรือว่าตัวจุดตรงนี้เด็กๆสามารถที่จะเลื่อนนะฮะของเขาได้ว่าเขาเนี่ยตรงกับส่วนต่างๆของร่างกายจุดต่างๆเนี่ยตรงกับส่วนต่างๆของตัวการ์ตูนเราหรือเปล่านะฮะถ้าไม่ตรงเด็กๆก็สามารถที่จะแก้ไขจุดต่างๆได้เลยนะครับในตัวอย่างอันนี้ของครูเก่งตรงหมดแล้วนะฮะครูเก่งก็กด next ไปได้เลย นะครับพอกด next เสร็จปุ๊บ อย่างนี้ฮะนี่เป็นยังไงฮะมาแล้วนะครับ รูปภาพของครูเก่งก็จะกระโดดแล้วก็วิ่งได้แบบนี้เลยนะฮะเป็นภาพเคลื่อนไหวได้แบบนี้นะครับทีนี้เด็กๆสามารถที่จะเลื่อนดูนะฮะ action ต่างๆได้หมดเลยว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ อยากให้ตัวการ์ตูนของเรานะฮะแสดงท่าทางเป็นแบบไหนเด็กๆก็กดเลือกตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะลองไปเล่นดูนะครับ ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะครับเขาก็จะมีหัวข้อมาให้นะฮะมี dance นะฮะมีเต้น ลองกดเต้นดูซิ นะครับจึ๊บ นี่เต้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หรือจะเป็น funny นะฮะทำท่าทางตลกตลกดูนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลย มี jumping นะฮะแบบนี้มี walking นะครับ เอาล่ะนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะมีการทำงานเพียงเท่านี้เองนะฮะมีขั้นตอนง่ายๆนะครับ ที่มันจะเปลี่ยนภาพวาดตัวการ์ตูนของเด็กๆเนี่ยให้เป็นแอนิเมชันในการเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆ ได้นะครับ เด็กๆก็ไปลองทดลองเล่นดูนะฮะว่ามันจะสนุกมากน้อยแค่ไหน แต่ทีนี้นอกจากที่จะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ เซฟหรือว่าดาวน์โหลดนะฮะตัว การ์ตูนที่มันเต้นๆแบบนี้นะฮะเก็บไว้ในเครื่องหรือว่าจะส่งไลน์ไปให้ใครก็ได้นะครับอ่ะตัวอย่างเนาะสมมุติว่าคุณครูเก่งเลือกตรงนี้แล้วก็กดไปที่แชร์นะฮะกดไปที่แชร์เสร็จปุ๊บเครื่องเขาก็กดไปที่แชร์เสร็จปุ๊บนะฮะเราก็สามารถที่จะบันทึกวิดีโอแบบนี้ได้เลยนะครับหรือหลายๆแบบอ่ะเอาเดินแบบนี้ แล้วก็บันทึกหลายๆอย่างได้เลย แล้วก็บันทึก แบบอื่นได้อ่ะเอาอันนี้ปุ๊บนะฮะต่อยมวยเดินต่อยมวยชึบๆแบบนี้ก็กด ไปที่แชร์แล้วก็กดบันทึกวิดีโอแบบนี้นะครับเขาก็จะเข้ามาในตัว คลังรูปภาพของเราทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้ดูตัวอย่างเนาะว่าเขามาเครื่องครูเก่งหรือเปล่านี่ไง นะฮะมาแล้วนะครับก็จะเป็นตัว รูปการ์ตูนของเรานะฮะเป็นขยับเป็นแอนิเมชันแบบนี้ได้เลยเด็กๆก็สามารถที่จะเซฟเก็บลงไว้ที่เครื่องนะฮะแล้วก็ส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าส่งไปให้เพื่อนๆหรือส่งให้ใครก็ได้นะครับเขา เซฟเก็บไว้ดูแบบนี้ก็ได้นะครับเอาล่ะตัวกิจกรรมนะฮะของครูเก่งก็มีเพียงเท่านี้เป็นยังไงฮะสนุกไหมครับเด็กๆอย่าลืมไปทดลองเล่นด้วยตัวเองนะฮะแล้วก็คำนึงถึงความถูกต้องแล้วก็ความเหมาะสมของตัวเด็กๆด้วยนะฮะแล้วครั้งหน้าครูเก่งจะมีกิจกรรม IT สนุกๆแบบไหนมาฝากเด็กๆอีกติดตามก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูเก่งก็ต้องขอตัวลาเด็กๆทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย